คุณเจอปัญหานี้อยู่หรือไม่ ปวดหัวไม่รู้จะเลือกหัวข้อเรื่องวิทยานิพนธ์อะไร เลือกไปแล้วส่งอาจารย์ไปแล้วไม่ผ่านสักที เขียนความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ไม่รู้จะเริ่มต้นเขียนยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นพิมพ์หรือจิ้มยังไง ที่จะทำให้เขียนได้ตามที่อาจารย์ต้องการแล้วผ่าน จะทำยังไงถ้าคุณเรียนวิทยานิพนธ์แล้วรู้สึกคับข้องใจ จะทำยังไงเมื่อคุณติดปัญหาแล้วคุณไปต่อไม่ได้ คุณเขียนต่อไม่ได้ คุณเลือกหัวข้อเรื่องวิทยานิพนธ์ไม่ได้ คุณรู้สึกยังไงคะ คับข้องใจใช่ไหมใช่ รู้สึกอึดอัดไหมคะ ใช่ คุณหาทางออกยังไงคะ ไม่มี ถ้าคุณมีความรู้สึกนี้เมื่อคุณเจอคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถึงเวลาและวาระแล้วค่ะ ที่คุณจะมีคำตอบ ที่คุณจะได้คำตอบจากสิ่งนี้ ครูอ้อยุภารักษ์จันทร์มณีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนวิทยานิพนธ์ผ่านออนไลน์คนแรกของไทย ดูแลคุณ ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ thesis skill dot com ค่ะ อาสาค่ะ ที่จะช่วยเหลือคุณ